ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม ก็มีเพชรนานะครับผม ค่ำคืนนี้มีคู่เดียวนะอันนี้เป็นเพชรนาไม้เพาะเมล็ดไม้เริ่มใบร่วงครับผมเพราะว่าแห้งแล้วไม่มีน้ำรดดินแห้งมาก ฝนไม่ตกเลยครับผมที่บ้านผมไม่มีฝนตกมา ก็โอ้หลายวันแล้วนะนานมาก ทำให้ใบร่วงหมดแล้วครับผมเห็นไหมไม้ใบร่วงหมดแล้วอันนี้ไม้กำลังต้องการน้ำนะไม้ลักษณะแบบนี้ที่เราเสียบใหม่แล้วก็ถ้าได้น้ำไม้ก็จะได้ดูดซับน้ำขึ้นมาหล่อเลี้ยงกิ่งเหล่านี้จะทำให้กิ่งอวบกิ่งโตอันนี้ไหมกิ่งผอมแล้วก็รอวันที่จะ ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดนะแต่พยายามจะหาน้ำมาบำรุงต้นนี้ และ นะก็ไม้อย่างงามนะพอดีน้ำไม่ค่อยมีครับผมไม่มีน้ำรดก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้น้ำก็มีไหลเป็นบางวันนะน้ำประปาว่านก็จะมีบางวัน บางวันก็น้อยก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณคุณพี่ชัยรัตน์มากๆครับผมที่กรุงเทพมหานครนะครับผมไม้สองต้นนี้แล้วก็ขอบคุณอีกท่านหนึ่งนะครับผมที่ใจดีมากๆเลยคุณกัญญามนนะใช่ไหม กัญญามนเนาะ ครับผมสามต้นนี้ขอบคุณ มากๆครับผมไม่ถ่ายให้ดูนะอ้าวดอกร่วงดอกนี้ บานรายวันอันนี้ดอกนี้ไม่สมบูรณ์เอาทิ้งเนาะเอาทิ้งเอาทิ้ง บางดอกก็ไม่สมบูรณ์นะไม้แห้งไปครับผมไม้แห้งไปตัวนี้อันนี้ไม้ไม่ได้ดอกโน้มนะไม้แค่ขาดน้ำทำให้ดอกดู โน้มเฉยๆถ้าเราให้น้ำก็โอเคไม้กลับเข้ามาสมบูรณ์จะได้สวยๆสามต้นนี้ขอบคุณนะครับผมคุณกายมน ใช่ไหมกัญญามนนะผม ไม่ค่อยคล่อง <laughs> ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับผมขอบคุณท่านมากๆขอบคุณเดี๋ยวก็มีชมเหล่านี้ก็มาให้ดูอัปเดตให้ดูทุกๆวันนะก็อยากดูกำแพงนะครับผมก็กำแพงกำลังเสียบกำลังทำกันอยู่ครับผมตอนนี้คือกำแพงนะครับผมก็อันนี้จะเป็นเรียกว่า แดงอะไรล่ะ กำแพงเศรษฐีนะตัวนี้ดอกสวยนะไม่ช่อดอกกำลังออกแย่งกันออกมาลักษณะแบบนี้แหละตัวนี้ก็กำลังจะออกช่อดอกมามีใบมีดอกแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกำแพงอีกตัวหนึ่งนะกำแพงดอกตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่แต่ว่าจะให้ดอกได้สวยมากได้ดอกเยอะมาก ก็ออกกันมีกำแพงออกมาเริ่มออกมากันตอนนี้ที่เด่นๆก็อยู่สามกิ่งนะสามกิ่งเหล่านี้ก็เดี๋ยวก็ตามมา ประมาณนั้นนะเดี๋ยวจะได้เสียบกำแพงมาให้ด้วย อันนี้คือไม้ที่ตัดแต่งกิ่งในมีดแรกนะอันนี้มีดต่อไปยังไม่ตัดเลยก็แต่ความดี ตัวนี้เอาไว้ทำเป็นตัวอย่างก่อนนะครับผมมีคุณพี่นะผมใจดีที่ถามเข้ามาขอบคุณคุณพี่มากคุณพี่อยู่ที่นนทบุรีนะครับผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคุณพี่ อยู่ที่นนทบุรีครับผมคุณพี่ประสันนะครับผมขอบคุณท่านมากช่วยบ่อยมากเลยครับผมขอบคุณท่านมาก อยากรู้ไหมว่า สิ่งที่ท่านช่วยเหลือมาไปอยู่ตรงไหนครับผม นี่คือสิ่งที่ท่านช่วยเหลือผมมา เป็น ส่วนหนึ่งนะครับผม ที่แบ่งปัน ในหมู่บ้านในชุมชน ก็จะมีเหล่าคุณป้านะครับผมก็มีอยู่3ท่านนะครับผมก็หมุนเวียนเปลี่ยนมาทำงานครับผมก็ มาทำงาน มาขอทำงานที่บ้าน อันนี้ก็ ผมไม่ใช่ว่า มีทรัพย์มากมายมีเงินพอที่จะจ้างนะก็อาศัยทุกท่านที่เข้ามาช่วยเหลือ รับไม้ในแต่ละวันก็พอได้หมุนเวียน ก็ความจำเป็นมีกันทุกท่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นใครก็ตามก็เหล่าคุณป้าเหล่านี้ก็มีความจำเป็นเช่นกันนะครับผมบางคนนะครับผมไม่มีแม้แต่ข้าวสารนะที่จะหุง อันนี้เรื่องจริงนะไม่มีแม้แต่ข้าวสาร ผมเองก็ซื้อข้าวกินครับผมมีที่นาก็จริงนะผมมีที่นาอยู่3 ไร่แต่ทำนาได้จริงๆทำนาได้แค่2 ไร่แต่ว่าปีนี้กับปีที่แล้วก็น้องสาวแบ่งให้ทำ3 ไร่ก็รวมเป็น5 ไร่ที่ทำก็เยอะหน่อยนะก็ดูแลอีกบ้านหลังนึงเป็นครอบครัวพี่สาวด้วยก็ ปินหมายถึงว่ากินไม่พอมาไม่พอทั้งปี ก็ประมาณนั้นนะครับผม ส่วนที่ท่านช่วยเหลือมา นี่คือสิ่งที่ท่านช่วยมาครับผมก็ อยากเห็นภาพนะอันนี้ไม่ถ่ายให้ดูหรอกไม่ถ่ายให้ดูนะบางครั้งผมก็ไม่อยากไม่ถ่ายนะ ภาพที่ตอนเย็นๆนะ ที่ผมให้คุณป้ากลับบ้านกันกลับบ้านแล้วก็จะมีหลานๆมาคอย รับกลับบ้านมาคอยกลับบ้านไปพร้อมกัน กลับบ้านด้วยความสุขครับผมที่ ส่วนหนึ่งจะได้รับ ค่าตอบแทนก็ไปซื้อข้าวซื้อข้าวสาร บางครั้งก็ซื้อขนมให้หลานก็จะเป็นอย่างนั้น ทำงานอย่างผมไม่ได้อะไรหรอกครับผมสิ่งที่ได้ก็คือความสุข ได้มิตรภาพ ได้มีคุณแม่ ที่อยู่สระแก้วได้มีคุณแม่ที่อยู่ภูเก็ตได้มีคุณพี่ที่อยู่เชียงใหม่เชียงราย แล้วก็อยู่กรุงเทพมหานครได้มีคุณป้า ที่อยู่ ฉะเชิงเทรานะครับผมและมีคุณป้าที่กรุงเทพด้วยคุณป้าน้อยนะครับผมดินแดงท่านใจดีมากก็มี คุณพ่อคุณพี่นะครับผมจะมีที่กระบี่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับผมที่ เยอะเนี่ยเยอะไปหมดเลยแล้วก็มีอาจารย์ด้วยครับอาจารย์ ที่ เข้ามานะผมมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งครับผมที่บุรีรัมย์นะท่านเองก็ จะเอาชมนะครับผมเอาไปเป็นเพิ่มหลักสูตรการเรียนการสอนให้กับเด็กๆก็ท่านสุดยอดมากครับผม แล้วก็มีหลายท่านนะครับผมก็มีคุณพี่นะครับผมขออนุญาตเอ่ยนะครับคุณพี่ที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับผมมีมาทำงานที่ไทยเราแล้วก็ลูกก็เรียนหนังสือที่ไทยเราแล้วก็ท่านเองก็รับชมไปแล้วก็เอาไปปลูกที่โรงเรียนที่ลูกเรียนอยู่ ก็ขอบคุณท่านมาก รายได้ก็อยู่ประมาณนี้ครับผมหมุนเวียนสินส่วนที่เหลือก็คือชวนชมเอามากลับมาทำทุนในลักษณะแบบนี้เอามาทำทุน ชวนชมที่ถ่ายให้ดูแล้วก็พูดคุยให้เข้าใจว่าเราต้องทำงานแบบไหนเสียบแบบไหนมีการเสียบผาริมมาทำให้ดูแล้วก็เสียบแบบบางแท่นการตัดแต่งกิ่งการใช้อะไรปลูกดูแลอย่างไรก็พยายามพูดในสิ่งที่ทำได้สิ่งที่พูดได้ เพราะว่าชวนชมเหล่านี้เป็นของทุกท่าน ก็เป็น ส่วนที่ทุกท่านช่วยเหลือมา รับซื้อชมแล้วก็ผมก็มาหมุนเวียนเอามาทำงาน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ช่วย คุณป้า ในหมู่บ้านนะครับผมมีงานทำ บางไม่ใช่ว่าจะมีอะไรมากมายนะบางวันก็ไม่เหลือหรอกบางทีก็ไม่เหลือบางครั้งก็ติดลบแต่ว่าพยายามหมุนเวียน ผมก็ ทำงานด้วยนะทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวไปทำงานลูกจ้างชั่วคราวเดือนก็เราก็รู้เนาะ 7,000 กว่าบาท ก็ค่าเนี่ยลูกชายใหญ่ หมดแล้วนะไม่พอด้วยซ้ำไปก็พยายามดิ้นรนหาในทุกๆช่องทางที่ทำได้ แล้วก็ส่วนหนึ่งจะเป็นค่ายาให้แม่ด้วยค่ากับข้าวในแต่ละครั้งแต่ละวันไปครับผม ก็ อยากให้รู้ว่าเงินท่านไปตรงไหนที่ท่านช่วยรับซื้อต้นไม้ ก็พยายามพูดให้เข้าใจว่าไม่ได้ไปไหนครับผม ผมเองโดยส่วนตัววันหนึ่งใช้เงิน บางวันก็ไม่ใช้สักบาทเดียวบางวันก็6 บาทบางวันก็5 บาทแล้ววันไหนที่เหนื่อยที่สุดก็จะลงทุน12 บาทซื้อนม1กล่องเท่านั้นเองแต่ก็นานๆครั้งนะครับผมถึงจะทำแบบนั้น ก็ได้ลูกชายผมหมดเจ้าบ่าวอยู่หน้าบ้าน บ้าวก็มีความสุขกับลูกชาย ที่ซนหน่อยๆก็หยอกล้อกันทุกวันก่อนนอนนอนด้วยกันครับผมนอนด้วยกัน นั่นเห็นไหม <laughs> เบ้า เบ้า งงเลยงงเลย ก็ มาพูดคุยให้เข้าใจแล้วก็ที่เชิญชวนมาถ่ายบ่อยๆไม่ใช่อะไรหรอกครับผมต้นเดิมก็บางท่านก็ติดตามนะครับผมติดตามว่าอยากรู้ว่า เวลาให้ดอกแล้วเป็นแบบไหนกำแพงเผื่อเวลาเราจะรักกำแพงไปเลี้ยงเราจะได้รู้ว่ากำแพงดอกจะออกในลักษณะแบบนี้นะ ก็เชิญชวนเหล่านี้เป็นของทุกท่านนะครับผมเป็นของทุกท่านว่า เป็นทุนที่ท่านช่วยเหลือผมในการรับซื้อชมผมก็หมุนเวียนมาทำเมืองชมต่อไปแล้วก็จะเป็นค่ากับข้าวค่าทุกอย่างอะไรก็ตามทีครับผม สิ่งที่ท่านช่วยเหลือ มีความสุขที่สุดเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆครับผม ชวนชมก็ บอกตรงชวนชมผมไม่งามผมพูดตรงๆนะ ไม่ใช่การออกตัวเพราะหนึ่งแล้งไม่มีน้ำรดไม่มีวัสดุปลูกที่ดีจะทำเป็นบางต้นต้นนี้จะถ่ายงานก็จะมาลดน้ำหน่อยทำให้ดูว่าไม้ต้องดูแลแบบนั้นแบบนี้อย่างต้นเล็กอย่างนี้นะครับผมอาจารย์นะอาจารย์ที่วิรัมเราก็สอนให้เด็กทำได้เรามีต้นตอเล็กแล้วก็เอามาตัดเสียบได้เล็กก็ทำได้ครับอาจารย์ไม่ใช่ว่าเราจะทำแค่ต้นโตผมก็ทำทั้งเล็กทั้งโต ก็ตอที่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็ทำได้หมดนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะ ก็หากท่านไหนเห็นว่าคลิปที่ผมทำมีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วย ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยครับผมกด Subscribe ไว้คือการก็คือการกดนิ้วโป้งขึ้นอย่างนี้นะครับผมกดอย่างนี้แหละคือการกด Subscribe ก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมหากเห็นว่าคลิปที่ทำมีประโยชน์ก็จะมีการขายเชิญชมด้วยแล้วก็มีการแนะนำการทำงานด้วย ลองเอาไปทำแบบไหนนะครับผมทำเลี้ยงยังไงเสียบแบบไหนนะถ้ายังเสียบไม่ติดก็ถามมาได้ครับผมก็ พูดคุยได้ตลอดถ้าเวลาพอ จริงๆเวลาก็น้อยนะผมถ่ายงานแล้วก็ไปล้างถ้วยล้างจานแล้วก็ทำนู่นทำนี่นะผมก็บางคืนก็ต้องเสียผู้ชมอย่างบางวันก็ต้องออกไปที่ทุ่งนานะผมไปดูนาด้วย ไปหาข้าวหากับข้าวด้วยแหละเมื่อคืนไม่ได้สักตัว เมื่อคืนไม่ได้วันที่เป็นวันพระต้องอยู่บ้านวันนี้ก็ รู้สึกเหนื่อยนะก็จะขอหยุดพักในการทำงานไม่ได้เสียผู้ชม อันนี้ไม้ทั้งสองท่านนะครับผมกล่องยังไม่มาเลยครับผมอันนี้ไซส์นี้ใส่กล่องที่ผมมีใส่ไม่ได้นะครับผมทั้งสองท่านเลย ขอโทษด้วยเดี๋ยวผมแจ้งไปทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมพอดีกล่องน่าจะมาถึงวันนี้นะที่ผมสั่งไปเพราะผมก็สั่งกล่องได้ครั้งละ20ใบนะไม่มีตังเยอะขนาดที่ต้องสั่งเยอะๆสั่งได้ทีละ20ใบ20ใบก็ใช้อยู่ประมาณเดือน2เดือนนะครับผมแต่ว่าถ้ากล่องไซส์นี้มีครับผมกล่องไซส์นี้ผมต้องไปซื้อที่อำเภอทางอำเภอจะมีขายไซส์นี้ให้อยู่ทางถ้าไปทางตัวเมือง แต่ว่ากล่องไซส์นี้ต้องสั่งอย่างเดียวนะต้องสั่งแต่ว่า สั่งน้อยก็มาช้าหน่อย <laughs> สั่งเยอะมาไวหน่อยจะลักษณะแบบนั้นนะที่เราเข้าใจกันนะครับผม เดี๋ยวผมแจ้งอะไรอีกครั้งหนึ่งเผื่อรับชมอยู่ก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าไม่ส่งพรุ่งนี้นะก็ไม้ก็จะดูแลอย่างดีนะครับผมก็จะไม่ทำให้ลูกชายผมมายุ่ง อัน <laughs> นั้นชอบยุ่งนะ เจ้าบ่าว โอเคนะครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมมานำเสนอแค่นี้ก็มาชมเพชรบรรณาก็มีแค่คู่นี้นะไม้ใบร่วงนะไม้ใบร่วง ก็ยังไม่สมบูรณ์ถ้าไปเลี้ยงให้น้ำให้อะไรดีก็จะเป็นไม้ที่กลับมาสวยงามได้ คู่นี้ไป340บาทครับผม340บาทนี่คือไม่มีการ คือจะบวกทุกอย่างเรียบร้อยนะบวกทุกอย่าง340บาท อันนี้พี่บรรณาอันนี้พูดก็พูดหลายครั้งนะพี่บรรณาอันนี้ไม่ได้ทำเองนะเพราะผมจะทำจากไม้สีพี่บรรณาอันนี้รับมาอีกทอดหนึ่งรับมาเล็กกว่านี้นะตัวเล็กรับมาคู่ละ300นะรับมาคู่ละ300เล็กอันนี้หมายถึงว่าในช่วงนี้ไปยาก เอาทุนคืนนะเอาทุนคืนเอาทุนคืน เพราะว่าตอนรับมาก็เล็กนะอันนี้เอาทุนคืน เพราะว่า อันนี้ไม้ทางสวนก็การันตีว่าเป็นเกรดที่มีคุณภาพที่สุดที่ทำ ก็ไปคัดมานะไม้คัดนะครับผม ก็เอา340บาท รับมา300เอา340เอาทุนคืนค่าส่ง40บาทนั่นแหละ ค่ากล่องค่าอะไรมันก็ยังไงก็ขาดทุนแต่ก็ขาดทุนน้อยก็ดีกว่าไม่ได้กลับมานะครับผมพอได้กลับมาหมุนเวียนในการทำงานต่อโอเคนะพูดมากได้จะน่าเบื่อน่ารำคาญ ตัวนี้คุณพี่กับ นะการยังหมดรับแล้วเนาะมีแล้วเนาะถ้าไม่มีก็เอานะ20 บาท <laughs> ว่าไปกับชุดนั้นได้ เราก็20 บาทนะเราเอา เผื่อรับชมอยู่ครับผมโอเคขอบคุณทุกท่านนะผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณมากก็จะไปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ